สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทางช่อง YouTube นาคา channel นะครับ วันนี้นะครับจะได้นำเสนอสูตร 10 บนมาตรฐาน 3 นะครับ หลังจากที่งวดก่อนนะครับ เราก็ให้ไปสูตรมาตรฐานสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 หลัก 10 หลุดทั้งหมดนะครับ หลุดทั้งหมดก็ขออภัยท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องเราเป็นช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่เปิดตัวงวดแรกก็หลุดไปในหลัก 10 นะครับ แต่หลักหน่วยก็ตัวชนผิดนะครับ ก็ธรรมดาครับ การคำนวณก็มีผิดพลาดย่อมเป็นธรรมดา มีเข้ามีหลุดนะครับงวดนี้ก็เอาใหม่นะครับได้นำสูตร 10 บนสูตรมาตรฐานนะครับ 10 บนสูตรมาตรฐานสูตรที่ 3 นะครับ ซึ่งการคำนวณก็ใช้หลัก 10 หน่วย หลัก 10 หลักหน่วยหมุนครั้งที่ 4 นะครับ หลัก 10 หลักหน่วยหมุนครั้งที่ 4 บวก 1 คงที่ ได้เท่าไรก็เพิ่มไปทีละ 1 แต้มจำนวน 6 ตัวนะครับจำนวน 6 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งสถิติการเดินมาก็ตั้งแต่ปีต้นปีเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีในงวดที่ 1 ของปีนะครับ ก็หลัก 10 หน่วยครั้งที่ 4 ก็ 2 กับ 5 บวก 1 นะครับ2บวก5บวก 1 ก็ได้ 8 9 0 1 2 3 ออกที่ 1 นะครับ 19 นะครับ ไปที่หลัก 10 นะครับ งวดต่อมานะครับ 4 6 4 6บวก4บวก1นะครับ6บวก4บวก1คงที่ก็ได้เป็น 11 นะครับ ได้ 1 2 3 4 5 ก็ออกที่ 1 1 นะครับ 1 1 ก็เข้าทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับงวดต่อมานะครับหมุนครั้งที่ 4 ก็ 6 6 4 6 6 4 ก็เอา 6 10 กับหน่วยบวก 1 ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าที่ 1 นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา 3 7 7 ก็ 7 7 บวก 1 ก็ได้ 5 นะครับ 5 6 7 8 9 ก็ออกที่ 5 2 นะครับ งวดต่อมาครับ 8 4 นะครับ 8 4 นะ8บวก4บวก1นะครับ ก็ 12 13 นะครับ ก็ได้ 3 4 5 6 7 8 ก็ออกที่ 73 นะครับ ก็ออกที่ 73 งวดต่อมาครับ 5 4 5 4 นะครับ 5 4 4 นะครับ ก็4บวก4เป็น8บวก1เป็น9 ก็ได้ 9 0 1 2 3 4 ก็เข้าที่ 0 นะครับ เข้าที่ 0 งวดต่อมานะครับ หมุนครั้งที่4นะครับ290ก็เอา9บวก0บวก1ก็เป็น10นะครับได้0 1 2 3 4 5ก็ออกที่06นะครับก็เข้าที่0นะครับงวดต่อมานะครับ551 5บวก1เป็น6เป็น7นะครับ7 8 9 0 1 2ก็เข้าที่1นะครับงวดต่อมา187นะครับ8 7บวก1เป็น16นะครับก็ได้6 7 8 9 0 1ก็ออกที่03นะครับงวดต่อมาครับ731นะครับ731ก็3บวก1บวก1ก็ได้ที่5 6 7 8 9 0ก็เข้าที่7นะครับเข้าที่7งวดต่อมา386นะครับ หมุนครั้งที่ผู้ที่พูดถึงคือหมุนครั้งที่4นะครับ10กับหน่วยเอา10กับหน่วยมาบวกกัน6กับ8บวกกันเป็น12เอ้า6กับ6กับ8เป็น14นะครับ14บวก1เป็น15ได้5 6 7 8 9 0ก็เข้าที่72นะครับ งวดต่อมา874นะครับ874ก็7กับ4บวกกันเป็น11บวก1เป็น12ก็2 3 4 5 6 7งวดนี้เข้าที่5นะครับเข้าที่5นะครับเข้าที่5ที่เขียนผิดไม่ผิดนะครับเข้าที่5นะครับ2 3 4 5 6 7นะครับโอ้ไปเข้าที่หน่วยแทนโอ้ขอโทษนะครับเข้าที่หน่วยแทนนะครับถือว่าผิดก็แล้วกันนะครับถือว่าผิดเพราะว่าหลักของเราเป็นหลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ491 491ก็เอา9บวก1ครับ9บวก1บวก1เป็น11ได้1 2 3 4 5 6เข้าที่3งวดต่อมาก็ออกที่30นะครับ30 <coughs> งวดต่อมานะครับ066นะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนี่เองนะครับ066 6บวก6 12บวก1เป็น13ก็3 4 5 6 7 8ก็เข้าที่5หลัก10นะครับเข้าพูดถึงหลัก10นะครับเข้าที่หลัก10นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เลข หมุนครั้งที่4นะครับหมุนครั้งที่4ก็601 601ก็เอาหลัก10มาคือ0บวกหลักหน่วยคือ1 0บวก1บวก1คงที่ก็เป็น2ได้2 3 4 5 6 7นะครับ2 3 4 5 6 7อันนี้คือหลัก10ในสูตรที่ ในสูตร มาตรฐานสูตรที่3นะครับ2 3 4 5 6 7นะครับอันนี้คือ หลัก10ของงวดนี้นะครับหลัก10ของงวดนี้ ก็ฝาก ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ได้ สามารถนำไปเทียบนะครับสูตรนี้ก็เดินดีมาเดินดีมาเดินดีมาตลอดนะครับเดินดีมาต่อเนื่องก็นำไปเทียบชนกับสูตรอื่นนะครับทางช่องเราก็มีตัวเทียบชนอยู่นะครับก็จะนำเสนอ ในครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับในครั้งต่อไปก็แล้วกัน สำหรับ สูตรนี้ ก็มี 2 3 4 5 6 7 นี่คือหลัก 10 ในงวดนี้นะครับ การเทียบชน ก็ถือว่าในครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก่อนจะจบคลิปก็ฝากคำเตือนนะครับ ฝากคำเตือน เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้นะครับ เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิตินะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตร หลัก 10 บนมาตรฐาน 3 นะครับ ใช้หลักหน่วย หลัก 10 หมุนครั้งที่ 4 บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่ 4 บวก 1 คงที่นะครับบวก 1 คงที่นะครับ เป็นสูตรนะพี่น้องก็สามารถนำไปคำนวณเองได้นะครับนำไปคำนวณเองได้นะครับนำไปคำนวณเองได้ แล้วก็นำไปเทียบชนกับตัวเลขหรือสูตรที่ท่านมีอยู่ว่าเราจะได้เลขเด่นหลัก 10 มาสักกี่ตัวนั้นคืออะไรบ้าง นะครับ สำหรับช่องเรานะครับ ก็ฝาก พี่น้องที่ เข้ามาติดตามรับชมได้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำช่องจะได้หาข้อมูลดีๆนะครับ มาให้พี่น้องเราได้รับชมรับฟัง ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปแรกของงวดนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ 10 บนงวดนี้ 2 3 4 5 6 7 ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ